Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Good morning ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Seri.O นะคะ คือแก้วก็เพิ่งตื่น <laughs> วันนี้นะคะ แก้วก็รู้สึกว่ามีน้ำมูกนิดนึง แล้วก็รู้สึก อืม เจ็บคอ อืม เลยรู้สึกว่า เออ คิดถึงอาหารใต้อะ อยากจะมาทำอาหารใต้นะคะ แต่ว่าเป็นการทำครั้งแรกนะ แก้วก็ไม่ได้เอ็กซ์เพิร์ทในการทำอาหารนะคะ เพราะมันมีความจำเป็นที่จะต้องทำ เพราะว่าเราย้ายมาอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ จะไปซื้อกินทุกมื้อมันก็ไม่ได้นะคะ ดัง ดังนั้นน่ะเราก็ต้องทำหัดทำเองนะ ก็จะมาลองทำวันนี้อยากจะกินแกงคั่วกระดูกหมูอะค่ะ เออ จะเป็นพริกแกงคั่ว ซึ่งแก้วก็ไปซื้อพวกอุปกรณ์ทำพริกแกงแล้วนะคะ วันนี้แก้วจะตำพริกแกงเอง อืม เรามาลองดูกันนะคะว่าจะรอดหรือร่วง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวแก้วก็จะไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็เตรียมตัว กำลัง กระดูกหมู ที่แช่ไว้นะคะ ตึง อันนี้ โอ้ ฟรีซไว้นานเลย น้ำก่อน เราก็ได้กระดูกหมูมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแก้วรอให้มันหายแข็งก่อนนะ ในระหว่างที่เรารอก็เราก็จะไปทำเครื่องแกง พริกแกงคั่ว มี กระเทียม สิบถึงสิบห้ากลีบกระเทียม โอเค กระเทียม ปึ้ม แล้วก็ พริกแห้ง เรามีพริกแห้ง ตะไคร้ ตะไคร้ เราเพิ่งซื้อมา แล้วอะไรอีกอะ ขมิ้น ขมิ้นเรามีขมิ้นไหม ฉันมีขมิ้น ขมิ้นนะคะ กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยดำ พริกไทยดำ ฉันอะไรอีกอะ กะปิ อ๋อ กะปิ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ ลองดู อ่ะทุกคน แล้วเขาก็บอกว่าให้เข้าไปตำใช่ไหม อ่ะ ครกค่ะ ครก เรามีเพียง ครกน้อย เออ ได้แหละ โอเค มา ทำการ ตำกันค่ะ โอเค พร้อมแล้ว ยังไงก่อน ไม่เคยทำอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู Google ช่วยฉันได้ Google ช่วยฉันได้ พริกแกงคั่วใต้ นี่ไงเจอแล้ว เขาบอกว่าพริกแห้งหนึ่งกำมือ ให้ตำใส่พริกแห้งกระเทียมตะไคร้หั่นซอย ต้องหั่นตะไคร้ก่อนเหรอ โอเค อ่ะแล้ว แล้วน้อง อ๋อ ขมิ้น ขมิ้นใช้ ขมิ้นใช้เท่าไหร่อ่ะ หนึ่ง หนึ่งส่วนสองข้อ ข้อมือเราหรือข้อนี้อะน่าจะเป็นข้อนี้แหละมั้ง ก็คือครึ่งข้อ อืม ครึ่งข้อก็คือครึ่งหนึ่งของอันนี้ถูกโอเคทุกคนคือแก้วก็ได้กระเทียมแล้วนะคะ คืองงมากแม่ แล้วไงต่อ เขาก็บอกว่าให้ซอยตะไคร้ ก็จะซอยกัน แต่อันเนี้ยทำครั้งแรกทุกคนเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะ จะรอดไหมเนี่ย กระเทียม เอ้ย lemongrass <laughs> ยังมีหน้ามาสอนภาษาอังกฤษอีก อ่า ตะไคร้แก้วซื้อที่ตลาดที่ซูเปอร์มาร์เก็ตจีนนะคะ ร้านเป็นของคนจีนนะ เมืองที่แก้วอยู่ส่วนใหญ่ซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียจะเป็นของคนจีนนะคะ จะไม่ไม่ค่อยมีร้านคนไทยอะถ้าร้านคนไทยก็จะอยู่ที่พวกเมืองใหญ่พวกอัมสเตอร์ดัมอะไรอย่างเงี้ยจะมีร้านพี่คนไทย เขาบอกว่าให้ใช้ตะไคร้สองต้น ใช่ไหม เขาเรียกเป็นต้นปะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคเขาหั่นไปแล้ว แก้วก็จะไม่ใช้ส่วนนี้นะ อ่ะ ทิ้งไป ตะไคร้หอมมากเลยทุกคน คือมันสดไง เออ แก้วว่าเขาไม่น่าจะ import มานะ อันนี้ น่าจะแบบ น่าจะปลูกที่นี่ ที่เนเธอร์แลนด์อะปลูกผักไทยได้นะคะ แต่ว่าต้องใช้พวกแบบห้องกระจกอะที่มันเป็นห้องทำความร้อนให้มีอากาศร้อนๆเพื่อจะปลูกผักพวกเนี้ยให้มันขึ้น ซัมเมอร์นี้นะคะ จะลองปลูกอะไรที่มันขึ้นเร็วๆเหมือนพวกผักบุ้งเอยอะไรเอยนะ ที่ใช้เวลาไม่นาน <laughs> มีผู้ชายมาให้กำลังใจค่ะ <laughs> นางไม่รู้นะว่าชะตากรรมนางวันนี้นางจะได้กินอะไร โอเคทุกคนแล้วเขาก็ให้ตำอ่ะใส่พริกแห้งลงไปตำนะคะ คือพริกมันเยอะกว่าครกอะคนอันน่ะเนี่ยล้นแล้วอ่ะ ฉันจะได้กินไหมอ่ะ หรือว่าฉันใส่เยอะเกินไปอ่ะฉันทยอยใส่แล้วกันทยอยตำ เอ๊ะ วันนี้จะได้กินดีไหมนะ หรือว่าเราต้องต้องซื้อเครื่องปั่นแล้วแหละทุกคน ใครรู้ยี่ห้อเครื่องปั่นดีๆแนะนำแก้วหน่อยค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ แก้วจะซื้อเครื่องปั่นจริงๆแล้ว ไว้ปั่นพวกเครื่องแกง แล้วคือในรูปคือเขาตำละเอียดมากทุกคน คือแบบคุณพระจริงๆ ก็ใส่ อ๋อ เรารู้แล้วเราจะแบ่งตำเป็นสองรอบแล้วกันนะ แบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งอะ เออ แล้วก็ค่อยมาผสมในถ้วยอีกทีนึง ข้างบ้านจะด่าไหม ได้ยินเสียงขนาดนี้ แล้ว โอ้ยเริ่มละเอียดแล้วทุกคน เริ่มแล้วเริ่มแล้ว วันนี้ฉันจะต้องได้กินความอยาก ความอยากกินฉันจะต้องได้กิน อยู่ไทยไม่เคยลำบากขนาดนี้เลยอะทุกคน ถ้าพูดจริงๆ คืออยากกินก็เดินไปร้านแกงใต้ ถ้าอยู่กรุงเทพก็คือเดินไปร้านอาหารใต้ เดินไปร้านแกงใต้แล้วก็สั่งพี่ข้าพี่ข้าลองเอ่อเอาแกงคั่วค่ะ จบ ทุกคนง่ายมาก อยู่
นี่แหละค่ะ กูต้อง search กูต้องไปเดินซื้อค่ะกลับบ้าน
น่าจะแบกมานะคะ จะแบกทุกสิ่งทุกอย่างมานะคะ เครื่องแกงใต้เอ่ยอะไรเอ่ย แก้วก็ไปเดินดูพวกเครื่องแกงสำเร็จรูปแล้วแหละทุกคน จะบอกว่า สอง สาม สี่ ห้า จะบอกว่ามันไม่มีเครื่องแกงคั่วใต้ขายในร้านซุปเปอร์อะ เออ แก้วก็ไม่รู้เหมือนกันพวกร้านน่าจะมีพวกแบบร้านออนไลน์มั้ง เดี๋ยวจะลองหาดูนะคะ คือถ้าแม่ได้ดูคลิปนี้คือแม่คงขำอ่ะ เพราะว่าอยู่บ้านคือไม่ทำกับข้าวเลยค่ะทุกคน จริงๆ ไม่ทำเลย เพราะว่ามีแม่มียายทำให้กินสบาย เนี่ย พ่อแม่ก็บอกไว้แล้วว่าแบบ เนี่ย มึงนะวันๆไม่ทำกับข้าวเลยนะ เรียกไว้เล่แต่เวลามึงมีผัวนะ มึงมันก็ต้องทำเอง มึงต้องเรียนรู้ค่ะ จริงอย่างเป็นหนัง ตอนนั้นคือก็ไม่ได้คิด ไม่ได้รู้อนาคตว่าเราจะต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ แล้วมีสามีเป็นต่างชาติ แต่พอนึกถึงคำแม่ในวันนี้ แม่ เอ้ยมันละเอียดแล้วทุกคน ละเอียดแล้วค่ะ ละเอียดแล้ว เดี๋ยว เราลืมไปได้ยังไง มันต้องใส่พริกไทยด้วย เขาบอกว่าถ้าใส่พริกไทยเยอะก็จะเผ็ดเยอะ เราก็ อ่ะ ใส่ไปนิดนึงก่อน เพราะเราตำสองรอบถูกไหม ต้องตำพริกไทยก่อนเว้ย เอาอีกแล้ว โอ้ย ความโง่มาบังเกิด เครื่องแกงมันหอมมากเลยอ่ะทุกคน มา เอาเครื่องแกง นี่แหละนะคะ ตอนพ่อแม่เข้าครัวนะคะ น้องๆ ตามไปค่ะ ตามไปค่ะ จะได้ไม่ลำบากเหมือนแก้วนะคะ ตามไปดูนะคะ คนแก่ๆยายๆ ทำกับข้าวเขาทำกันยังไงนะ ยาย อ่ะ ตำรอบสอง ไม่โง่แล้วรอบนี้ใส่พริกไทยก่อน ทุกคน ตอนนี้จะบอกว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ <laughs> ได้แล้ว แต่มันก็ไม่ได้ละเอียดมากนะทุกคน เพราะว่าเหมือนกับพริกแห้งของแก้วอะมันเหนียว ไปหน่อย อืม เดี๋ยวแก้วก็จะมาใส่กะปิแล้วก็เกลือมาผสมลงไปนะทุกคน ครัวก็จะแบบเละๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะผสมเกลือลงไปก่อนนะคะ ตึมหนึ่งช้อนชาปั๊บ กะปิหนึ่งช้อนเช่นกัน อันนี้แก้วเพิ่งซื้อมา ไม่เคยใช้ยี่ห้อพันท้ายเลยนะคะ แต่ดูเขาเขียนว่ากะปิขาว ก็ดูเนื้อกะปิแล้วก็ ก็พอน่าจะได้เดี๋ยวมาลองชิม ก็ใช้กะปิหนึ่งช้อนนะคะ อืม เฮ้ย หอมว่ะ เฮ้ย หอมเหมือนกะปิบ้านยายเลยอ่ะ หอมเหมือนกะปิบ้านยายแก้วเลยอ่ะ ไม่แน่รอบนี้อาจจะอร่อยก็ได้ทุกคนอ่ะ ก็กลับไปอยู่ที่เดิมก่อนนะจ๊ะ ทำการผสมในถ้วยนี้นะคะ งอนี่วูโอ้ยอากาศแบบนี้ต้องกินแกงเลียง แกงเลียงน้ำชุบโจรไอ้ยา พูดถึงน้ำชุบโจร ก็จะต้องมาเล่าเรื่องราวนิดนึง น้ำชุบโจรเนี่ย เป็นน้ำเป็นน้ำพริกนะคะ น้ำชุบภาษาใต้อะแปลว่าน้ำพริก โจรก็คือไม่มีการตำ เพราะว่าสูตรเนี้ยมาจากโจรป่าอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบคนที่อยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ย เขาจะตำไม่ได้ เพราะว่าถ้าตำ เอ่อ ตำรวจคนอื่นจะรู้ว่าเสียงตำครกอะไรอย่างเงี้ยมันดัง เออ เขาก็จะใช้ในการคลุกแบบนี้นะคะ เหมือนน้ำพริกโจรเนี่ย พ่อแก้วชอบทำให้แก้วกิน เดี๋ยววันหลังเรามาลองทำกันบ้างดีกว่าน้ำชุบโจรเนาะ เออ เออ แต่กะปิหอมอ่ะ กะปิ กะปิพันท้ายหอมอ่ะ เออ เฮ้ย เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ แก้วใช้ของแม่ประนอมนะคะ ก็จะคนละกลิ่นกันอ่ะ แต่กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่รีมายเราตอนเราเด็กๆอ่ะ เวลาที่แบบคุณยายทำกับข้าวอ่ะ เราจะได้ เวลาเขาทำกับข้าวเราจะได้กลิ่นเนี้ย ฟุ้งไปทั่วบ้านเลย แสดงว่าอร่อย แก้วคิดว่าได้แล้วแหละ เออ นี่ทุกคนเครื่องแกงของแก้วนะคะ ก็มาเตรียมทำแกงคั่วหมูกันนะคะ มาหุงข้าวกันก่อนนะคะ เราจะล้างข้าวกันก่อน ก็ใส่น้ำก็ได้แล้ว ก็ผ้า เปิดสวิตช์ก่อน ก็ หุงข้าว เดี๋ยวจะเอา ออกมานะคะ เออ โอ้นี่บอกให้เขาหั่นหมูให้นะทุกคนดู ฝรั่งหั่นหมูใหญ่มากชิ้น ชิ้นใหญ่ไปไหนอ่ะอี เขาน่าจะใช้เครื่องตัดมั้งเนี่ยดูดิ ขนาดบอกนางว่าเอาชิ้นเล็กนี่คือชิ้นเล็กของนางนะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวต้องไปอธิบายเขาใหม่ เดี๋ยวรอบหน้าบอกว่ายูซอยเล็กๆไปเลยซอยเล็กๆโอ้โห นี่คือกระดูกหมู โอ้แม่เจ้าแล้วฉันจะแทะยังไงเนี่ย แล้วฉันจะแทะยังไงถ้ามันจะใหญ่อย่างนี้อ๋อ โอเคต้องหั่นแล้วแหละทุกคนลำบากเหลือเกินกูจะกินคั่วหมูวันนี้กูต้องมาหั่นหมูอีกโอ๊ยก็คงมีมีดอันใหญ่ ดูดิมีมีดอันใหญ่ไหม นี่คือมีดที่ใหญ่ที่สุดแล้ว โอ้ ทำไงดูสิ เฮ้ย หั่นง่ายอะทุกคน ดีใจ หั่นง่ายมากเลยโอเค ฉันมีความสุขในที่สุด อันนี้ไม่ง่ายอ่ะโอ้ยอ๋อเพราะมันเป็นกระดูก อ๋อต้องหั่นตรงที่มันเป็นกระดูกอ่อนมีเนื้อนิดนึงโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เฮ้ย ง่ายไปไหมอ่ะ ทุกคนมันง่ายมากมันง่ายเกินไป โอ้ย happy happy เรื่องหมูอย่างเดียว พริกแกงไม่เกี่ยว โอ้ยเสร็จแล้วอ่ะเออหั่นสรุปว่าหั่นหมูง่ายกว่าทำพริกแกงเออ ทุกคนเมื่อกี้เราไปเช็ควิธีการทำมาแล้ว เขาบอกว่าให้ ตุ๋นหมูครึ่งชั่วโมง รู้อย่างนี้ฉันตุ๋นไว้ก่อนมามาเดี๋ยวแก้วจะใช้กระทะแบบนี้นะคะตุ๋นหมูก็ ตั้งไฟลงไปค่ะ เขาบอกว่า ส่วนพริกแกงก็ส่วนพริกแกงส่วนคั่วหมูมันก็มีสูตรส่วนคั่วหมูอีกแล้วก็ไปอ่านแล้วเขาบอกว่าต้องมีใบมะกรูด ฉันไม่มีใบมะกรูด ฉันไม่มีใบมะกรูดค่ะทุกคนเพราะสามีดิฉันไม่ชอบใบมะกรูดเราก็เลยไม่มีอยู่ในบ้าน มีทุกอย่างยกเว้นใบมะกรูด โอ้ no โอเคไม่เป็นไรน้ำเดือดแล้วค่ะทุกคนทำหมูจะใส่คนอไก่ โอเคค่ะ ใส่ ก็ใส่หมูลงไป ตุ๋นลงไปเลยนะคะ เขาบอกว่าครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เที่ยงสิบห้า เที่ยงสิบห้า แล้วฉันยังไม่ได้กินเลยจ้า ว่างมาก ก็ประมาณเที่ยงสี่สิบห้า เราก็จะมา ผัดเครื่องแกงแล้ว แล้วตุ๋นแล้ว เขาบอกว่าให้หมูเปื่อย อ่ะ เรามาจิ้มจิ้มดูสิ น้ำตาลนะคะ แก้วก็จะใส่ไปสัก อ่ะ สามช้อนพอ สามช้อนชา หนึ่งช้อนเนาะ เออ เราต้องเติมน้ำ เราเติมน้ำนิดนึงแล้วกันนะคะ เราไม่มีใบมะกรูด มีแต่พริก ใส่พริกลงไป เผ็ดแน่นอน บอกเลยคำเดียว ช้อนมาชิมดิ อือหือ เฮ้ย มันได้อ่ะ โอ๊ย ใส่น้ำตาลอีกหน่อย ฉันใส่ไปกี่ช้อนแล้วเนี่ย เออ สามช้อน ต่ออีกสามช้อนชา ก็เพราะว่ามันมีรสเค็มจากเครื่องแกง ที่ได้ยินเสียงหึ่งหึ่งนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เครื่อง เครื่องดูดควัน เอาล่ะ ชิมอีกรอบ สิ เป็นยังไง อืม เผ็ด ได้แรง มันต้องกินกับไข่ต้มปะ ต้มไข่
알 수 있을까? Baby, 네 눈을 보면 알 수 있을까? 너도 내
ได้กินในเวลาบ่ายโมงค่ะ บ่ายโมงเกือบบ่ายโมงยี่สิบ อนุญาต อืม อืม ไม่ได้แย่นะทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ อืม พอได้กินอ่ะ อืม ไม่ได้แย่นะคะ ให้กำลังใจตัวเองหรือเปล่า <laughs> เอ้ยก็ได้แล้วได้ขนาดนี้ อืม น้ำมูกมาเลย อากาศแบบเนี้ย ต้องกินอะไรแบบนี้แหละทุกคน ดี โอเค กินได้ อยู่รอด โอเคค่ะ อืม ขอชิมคำหนึ่งนะคะ อืม อืม มันต้องมีใบมะกรูดอ่ะ อืม มันถึงจะครบ อันนี้มันไม่มีใบมะกรูด แล้วก็เครื่องแกงมันไม่ได้ ละเอียดมาก แก้วก็ยัง เคี้ยวโดนเอ่อ พวกตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่แย่ อืม รสชาติไม่แย่ คือชอบอะ เพราะว่าด้วยความที่มันอากาศมันแบบนี้ใช่ไหม น้ำมูกแก้วก็มาแล้วเนี่ย อืม รู้สึกดีขึ้น อ๋อ คิดถึงบ้านอีกแล้ว เชื่อป่ะทุกคน แค่อยู่ไกลบ้านนะ เราได้กินของที่แบบเราเคยกินรสชาติที่เราเคยกินอะ แค่เนี้ยมีความสุขแล้วอะ จริงๆ อืม โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวแก้วขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ขอบคุณที่ support ช่องแก้วนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ทุกกำลังใจทุกวิว ทุกคอมเมนต์แก้วอ่านหมดนะคะ ก็ขอบคุณมากจริงๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โห อร่อย นี่มันสวรรค์บนดินชัด
Baby, 지금 우린 함께 할 수 있을 까?
ๆ อื ม
Baby, 네 눈을 보.
อร่อยมาก